จังได้ลังแหลกหนึ่ง
โอ้แต่เป็นจังได๋เนาะกับปูไตออกเลยพุ่นไอ้วิน
โอ้มีปูอยู่ครับมื้อนี้
โอ้
โอ้ยปู
ยหลังแรก โอ้
ทั้งปูทั้งปลาวะน้องหนึ่ง
ยจ้านั่น อุ้ย
โอ้ย
สี่ ห้าจ้าว่ามันสี่ห้า
ปูยักษ์ครับปู
งามๆเลยจ้าตัวหน่อยนึงก็ปล่อยลงน้ำเนาะจ้าเนาะ
เดี๋ยวนะครับ โลกก็กลัวเทิงบ่น้องหนึ่ง
ถึงน้องนึงว่าถึงอยู่จากเก็บสองโลพุ่นละ
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพญามิยายพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกันในตอนบ่ายๆนะครับผมของวันที่เท่าไหร่หนึ่ง
ของวันที่เจ็ดเนาะจ้าตรงกับวันอาทิตย์จ้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
หลังจากมื้อเช้านี้มาใส่ตุ่มไว้นะน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
ย่างหาหมองหาหยังจนใส่แล้วนี่จนเที่ยงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้าเพราะว่าหาน้ำบ่มี
วันนี้ก็มาหุบคำบอนนะน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
หุบคำบอนนะครับอยู่ในเขตบ้านน้องแปนตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ใส่อยู่นี่เก้าหลังเนาะห้องนี้เนาะ
แมนจ้า
แล้วก็พูนข้ามเขาอีกหน่อยนึงครับไป ไปห้วยละมืดหน่อยเนาะนึงเนาะ
แมนจ้า
ทางไปข้ามเต็นมาแล้วครับเอาไปลุ้นกันเบิ่งครับยามเลยมื้อนี้เนาะ
แมนจ้า
สิมีบ่ครับปะครับ
ป้าจ้า
สภาพมื้อนี้ก็เป็นหินเต็นก่อนนะครับก่อน หาหม่องหาว่างยากเนาะครับผม อยู่ใต้ภูทำฟ้านนี่แหละครับทางนี้หุบคำบอนนี่ครับ ใส่ไว้นี่สองหลังสามหลังเนาะหนึ่งทั้งใต้อีกเนาะ
แมนจ้า
ไปเบิ่งมีบ่ครับหลังแหลกเฮา จังได้หลังแหลกหนึ่ง
โอ้แต่เป็นจังได๋เนาะกับปูไตออกเลยพุ่นไอ้วิน
โอ้มีปูอยู่ครับมื้อนี้
โอ้
โอ้ยปู
ยหลังแรก
ปูนะครับปู
โอ้ย
ทั้งปูทั้งปลาครับ
น่า ปลาซิวเขาไอ้วิน
ใส่หนึ่งหนึ่ง
ปลาดุกก็มี
นะครับตัวปลาซิวเขาตัวปูก็ใหญ่อะมาเทเบิ่ง
จ้า อืม พุ่นนะ
มันนี่ถุงกระเทียมมานำอยู่บนหนึ่ง
เตรียมชื่อเก่าจ้าเตรียมคือเก่า พุ่น อู้หลังแหลก
ปูใส่งามๆเลยครับ ปูขนปูตามเนาะ
จ้าจะไปเก็บออกเนาะ
นี่อีกนะครับลังหนึ่งใส่ไกลๆกันเลยครับมื้อนี้
เพราะว่ามองใส่นี่ค่อนข้างหายากเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ใส่ไม้ต่อยเอาไว้หนึ่ง
จ้า ตัวแรกเห็นไหลวินกับปู
ทั้งปูทั้งปลาวันหนึ่ง
จ้า หัวหน้า
อย่างนั้นหนึ่ง
ปลาก็โอ้ยขาดมือฉันพ่อปลาออกน้องว่าอยู่ เป็นจะได้ก็เปลี่ยนออกมันก็เลยสิว่า
อืมปลาออกเสียเลยนี่
เฮ้ย
บนอาคาร
พ่อกระปูน้อยวินเนาะมันก็ได้เป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ
แม่
ออกน้ำเนียอยู่ดอกหนึ่งว่า เอาตัวเรือจังเอาเนาะ นี่ล่ะสาเหตุเพิ่นนี่
จับออกน้ำปู
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งจับปูออกนะครับ อามานี่เบื้องหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งนี่ครับเป็นยังคือเอินปูขนเห็นบ่อยู่น้ำ
เพิ่นมีขนอยู่ขาเพิ่นเนาะ
น้ำขาเพิ่นนี่ครับนี่ นี่ครับเป็นขนเห็นบ่ นี่นะครับ มีหนึ่งหนึ่งลังหนึ่ง
เป็นได้ลัง
เนี่ยไปคือมิดซิลีเถอะเนาะ
เด้กระปูไอ้บิน
ได้ละ
เด่น เป็นแบ่งแย่งกันกำลังแย่งกันอยู่นะ
โอ้ยไหนนี่นะครับ ส่วนมากสิเป็นปูและลังนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะจักโตบ่หนึ่ง
อ่ะยกเลยน้องหนึ่ง
นั่นกระปูอีดีพุ่นู
บ
อุ้ยสี่พุ่นนี่วิน
สี่ครับ มันจะใส่งามเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดจังได๋หนึ่งหนึ่งบัน
แล้วก็ถุงเลยไอ้วิน
อ่ะ
น้องนึงเก็บปลาออกไป
อ่ะหุบเลยจึงเก็บ
จ้ะ ปลาเขาเพิ่นโต กระปูเขาเพิ่นหยานบ่ นะ ใส่ถุงเลยเนาะ
ไปถึงเลย ไปเบิ่งหลังต่อไปเลยครับ ออกจากสามหลังนี่ก็ใกล้กันขนาดได้ครับบัน ก็ว่าได้ใส่เก่าหลังนะครับ ใส่จะไปหอดตีนผู้เล่นใหม่นะครับทางนี้ตีนผู้เล่นใหม่ผู้บก สามผู้เลยครับมื้อนี้ <laughs> มันจบสามผู้เลยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
นี่แหละครับมองเป็นแกงเป็นยังไปฟูนจิมปิมลงไปเป็นครับ
ทางดีดีจ้ะ
แล้วนะครับ มองหนึ่งหนึ่งลงมานะครับ
ทางสุดยอดแห่งจ้ะ
นี่ครับลังหนึ่ง มุมีมองใส่อะไรผมยัดใส่เหลือหินเลยครับพื้นก็บ่ถึงจะได้ จะว่ายังตีงหันหนึ่งหนึ่ง
มันต้องเขาสั่งบ่วินว่าน้องนึงว่าบ่เป็นตุ่ม
ครับ แต่ว่าลองลอยไก่อันนี้
มองใส่วินเด้อนี่จ้ะพี่น้อง โอ้บ่ธรรมดาอยู่จ้ะพุ่นนะ
นี่นะครับ
นี่จีจ้ะ
ตื่มกันไปนะครับ เมื่อนี้เก่าลังแล้วก็จะได้ความผู้ไปอีกหน่วยหนึ่งครับ
แม่นจ้ะ
ทางเมื่อเพิ่นละอยู่เพิ่นสิบเอ็ดลังนะครับ โอ้ไปสิวเขาเด้อน้องหนึ่ง
จ้ะ
ตัวหนึ่งเก็บใจนี่ ยังอึดยังอยาก <laughs> นี่นะครับลวงหน้ามาก้อนน้องหนึ่งอยู่นี่อีกลังหนึ่งนะครับบวกนี่ มีดอินซีมเถอะเนาะน้องหนึ่งเอ้ย <laughs> น้ำมืดบ่ อ่ะไปเบิ่งน้องหนึ่งยกพุ่นครับ ถึงบ่น้องหนึ่ง
จังไดเนาะหลังนี่เนาะ โอ้หน้าบ่ธรรมดาเด้อนี่วิน
ถ่วมบูดหย่อนอยู่เลยนะ
มีอยู
โอ้
่
ยปลาซิวเขาล้วนๆนี่นี่นี่
งามเลยจ้ะ
คิดว่านะครับไปเบิ่งไปเทเบิ่งจังสิฮู้แม่นปลาซิวขาวล้วนบ่
จังได๋เนาะมื้อนี้สิได้มกปะหน่อยวินเนาะ
<laughs> แหลงไว้แหงไว้เนาะครับ
แม่นจ้ะ
ช่วงวัน ต้นเดือนยังเก็บเห็ดเสืออยู่ครับ
มามื้อนี้น้ำบ่มีละ
เมื่อท่านพวกกลางเดือนอยู่นะครับ
เฮ้ยน้ำบกไว้คักเด้อจ้ะ
ปลาซิวเขาอีหลีครับ
จ้า
ตัวงาม มกมันจดจวด นี่หนึ่งหนึ่งอยู่แองตนานี่อีก ฮะ น้ำยากนะครับมันอยู่แถวทะเลทราย <laughs> หมองว่างเพิ่นแหงเบิดเนาะน้องหนึ่ง นะครับไปน้ำน้องหนึ่งไปเบิ่งครับนี่ล่างนี่
ไก่ออกมาอยู่นอกเลยพี่ คือเป็นจังซี่
ปลาลอยอยู่นอกเสียแสดงว่าขาดได้เนี่ยนี่
โอ้ยขาดแท้ๆนี่ดิหูขาดเพิ่น
แม่นบ่น้องหนึ่ง โอ้ยปลาซิวเขา
มีอยู่
นี่นะครับ อืมนะครับ
อืมหลังนี่ขาดหลายหม่องจ้ะจำพ่อ
หลังงุ่มยากๆแต่มีหลังหนึ่งหนึ่ง
แม่น เด้ได้อยู่
นะครับขาดอยู่มุมถึง
ขาดอยู่เถิงพี่จ้ะสองสามหูเนาะ
มกหนึ่งอยู่ครับปลาซิว ยางอ่อมลงมาอีกไกลเติบนะครับ ยางถึงๆเพราะว่า ทางลุมยางยากหินก่อนเต็นหลายนะครับ ยังมีสามหลังนะครับมีหมองน้องหนึ่งเลยก็อยู่ทางใต้พอดีครับสองเป็นไงน้องหนึ่ง
เห็นกับปูแล้ววินตัวนึง
นะครับ ปูอยู่นี่ กำลังจับตอน โค้งไก่อยู่นะครับ มีปลาบ่ครับรุ่นเมืองปลานำ
เออมีของหนึ่งหนึ่งอยู่เด้อ
โอ้ปลาก็มีเป็นปลาซิวเนาะ
แม่นจ้ะกับปูสองตัวเนาะ
ปู
นี่ตัวหนึ่ง
ปูคนสองครับ
จ้ะโอ้
ปลาซิวเฮาคืออยู่ยังอยู่กลอันนี้แต่เนาะ ปูใส่ใหญ่อยู่เนาะตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ
ใส่หน่อยน้องนึงเอาเพิ่นลงก่อนนะ
เอาเป็นปล่อยซะหนึ่งหนึ่งตัวน้อย
โอ้เพิ่นคือสวยแท้ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ใส่ก่อน
นี่ ตัวผู้ได้นี่น้องนึงว่ะน่ะ
เพราะว่ามีฟ้างับทั้งท้องนะครับ
แม่นจ้ะ
ถ้ามีฟ้างับจะเป็นตัวแม่นะครับ ใส่ตื่นขึ้นไป เอาตัวนี้ปล่อยน้ำหนึ่งหนึ่งมัน
มองเพิ่นอยู่หมองเก่าบ่เนาะ
อยู่หลังนี่กำลังเห็นปูตัวเดียวนะครับอยู่ถึงนี้ นี่นะครับ ยกเบิ้งเป็นยังไงหนึ่งหนึ่งหลังนี้
อุ้ยปูปูใหญ่ก็มีเอ้า
ปูใหญ่ก็มีครับพุ่นนะ
ก็ว่าเห็นมาหัน
น้ำมืดเนาะ
โอ้
ขึ้นมาถึงโคกนี่ครับ ใส่ปู
ใส่กระปูใหญ่ให้ นะ ตัวหน่อยก็ปล่อยเพิ่นหน่อยนี่คือเขาเนาะให้วินเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นใหญ่ ตัวใหญ่ก็เก็บใส่ถุงเนาะ
เอาก็ เอาแต่ตัวพอดีครับรุ่นนี้ก็ปล่อยมันไปนึงอารมณ์นี้ก็ได้ ตัวรุ่นนี้เขาจะเอาไปกินครับ เพราะว่าปล่อยเพิ่นไว้น้ำนั่นนึงเนาะ
เห็นจ้ะ
นี่อยู่โบกน้ำไหลนั่นนึง
ตรงนี้น่ารักแฮะ
แต่ว่าหมู่บ้านนี้น้ำบ่ไหลแนวนี้ครับโบก
ตอนนี้น้ำไหลไปเลยจังได๋ นั่นเออตัวตัว
บ่มีหยังเลยวันนี้
มีสามตัว
โอ้ โหนะครับ
ถ้าน้ำไหลนี่บ่คือเนาะ
ต้องให้น้ำ น้ำนิ่งเลยเนาะน้องหนึ่งโบกแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
มันครับดันข้ามเขาลูกดูกได้น้องหนึ่ง
ลูกพูด
ดันข้ามเขาลูกพูนลงไปอีกนะครับยังสิหอดมองจอดรถห้องที่
สูงแน่
แหลกนะครับ ไปไปเบิ่งน้ำน้องหนึ่งอยู่ผลเป็นยังไงบุญนี่ครับเพราะว่า ห้อยคนก็ลุยดูนะครับแต่ว่าไม่มีหมองใส่ เดี๋ยวมาแล้วต้องได้ใส่นะครับไปไปลุ้นกันครับนี่นะครับข้ามเขาหน่อยนี่ขึ้นมาอีกลงไปพุ่นอีกนะครับ ลงไปพุ่นพูนอยู่ในหุบพุ่นแล้วครับพุ่น เหลืออีกสิบเอ็ดหลังนะครับอยู่แถวนี้ครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงแล้วครับ มันนี้ฮอดบ้านหาโมงแรงแล้วนะครับเนาะ พุ่นแล้วนะครับข้ามเขาลูกพุ่นลงมาฮอดห้องนี้นะครับ ห้องที่สองนะครับตัวนี้เพิ่นเอิ้นห้องห้วยละเมิดหน่อยนะครับ ใส่นี่แปดหลังนะครับ ก็ยึดลุมอีกนะครับสามหลังครับ หนึ่งกระตากันนี่ไว้พายมาไกลแหง <laughs> ทางใต้ทางน้องหนึ่งพอดีนะครับสามหลังครับอ่ะไปรุ่นเบื้องนี้ก่อนครับน้องหนึ่งตากไว้แล้วก็จะสิพาไป อันนี้เพื่อบนาแห้งนะครับ ผมถือกระติกมาก่อนนะครับนี่ครับหลังแรกของห้องนี้นะครับ จึงเห็นกระปูอยู่หนึ่งหนึ่ง น้ำแห้งน้ำคอนแห้งแล้ว
ตัวนี้อยู่นอกตัวกระปูนี่ ลงแล้ว อุ้ยกระปู สองตัวใหญ่ๆเลยจ้าคุณนะพี่วินนั่นนึงอยู่อันโค้งไกลหนีไปเลยพี่
นะ ไปสิวกับตัวใหญ่อยู่เนาะ
ตัวนี้ปลาข้อกั้ง
ปลาก็กั้งมันน้องนึงตาลายแล้วพ่อ ลงแล้วมันน้องนึงตัวนั้น
ดูไอ้วิน
<laughs> หนีบแหนนแห้งครับนี่อะไรกันนี่หนีบมือกันเนี่ยนี่เลยครับ
ปล่อยลงแล้ว
อย่างขามเขามาหน่วยหนึ่งแล้วก็ปูยัดลงจน
เศร้าแหบแหบเลยจ้ะ ย้อนแมงขี้เต่า
เออ
นี่เด้ แมงขี้เต่า
อ่ะจับที่ถุงมัน หลังนี้คือมีดแท่นึง
เป็นจังไดเนาะ
เพิ่นมายำดูบ่ โอ
ผีเด้
ปลากังกับกระปูใหญ่
ปลากังก็กระปูใหญ่
โอ้ยปลากังก็ได้
โอ้ยกระปู ปูใหญ่แห้ง
ปูเทียบใจกับน้องนึงบางเนี่ยครับนะ
ของใหญ่เพิ่นอยู่นำกันเลยพี่นะ นะ
ปลากังรุ่นใหญ่ใส่มาตรฐานแต่ว่าตัวพันใหญ่แห้งเท่าเมื่อวานเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเมื่อวานมันมีปูพ่อโตครับ
มื้อนี้ผัดเป็นหมานปูเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น เนี่ยเน้นๆรสชาติดี แถวนี้ก็ราคา ต่อกิโลนี่สาม
ตัวใหญ่กะ
ร้อยอัพแล้วครับขึ้นไป
ตัวใหญ่ๆเนาะ
แม่น
ใส่เนี่ยแล้วเนาะไอ้วินเนาะนี่ เอาคือบ่ออกให้น้องนึงล่ะ แหงคำเด้อ <laughs> โอ้ค่ะนี่เพิ่น ขากามเพิ่น
ไปเบิ่งหลังต่อไปเลยให้น้องหนึ่งจัดการเอาออกครับ
จ้า
หลังนี้ในโบกยามเก่าครับ
ไปจะได้เนาะในบุกเนาะ มีกิรีแท้เนาะ นั่นนึงว่าตัว แสดงว่าเพิ่นใส่เบิดแล้ว <laughs> พี่ปลาเขากลางตัวเดียว
อ่ะหลุนในว่างหมดแล้วครับยังอีกเยอะ ทีนี้อีกหลังหนึ่งครับ มันมีกระวังปูแล้วครับถ้ามันมีก็ได้
เอาไอ้วิน
ปลากระกัง
เฮ้ยเลยไอ้วิน
สองตัวปะ
โอ้ย สาม
เออ
สามตัว
อ่ะมาใส่ มันมาสามคากแห้งครับแถวนี้ใกล้บ้านเนาะน้องหนึ่ง
เขากลางกะ
นี่แหละครับคันใส่แกมองเคยใส่ได้หลายเบิดเด้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ถ้ามันเหลือกับพุ่นละครับน้ำขอดว่างอีหลีพุ่นบัน นี่อีกน้องหนึ่ง ไต่พูดอีกนะครับจึงลบมายาม ลายยามถึงไปก่อน จึงเห็นปูแล้วน้องหนึ่ง
อุ้ยปูปูไอ้วินปู
โอ้ย
ปูไตปูไต
ติดตัวแล้วหนึ่ง
สามจ้ามีแต่ใส่งามๆเลย นี่สามตัวจ้าสามตัว เมื่อวานมันปลามื้อนี้เป็นมันปูไอ้วิน
เจอว่างปูบ่มัน
เจอว่างปูจ้ะ
ว่านเจอว่างปลา
เมื่อวานบ่ได้ปูพ่อโต
ประกอบกลางก็งามเล่นโดดออกแน่น้องนึง
โอ้ใจเย็นจ้ะใจเย็นใจเย็น น้องนึงจะเอากับปูใส่อันนี้ยะ
จับใจ
ปวดปวด กระปู ตัวนี้คือเลิกแห้งไปเลย
อีกครับใส่แบบเลิกเลย
บ่เห็นยังเลย
เพิ่นว่าใส่เลิกบ่ถือสิลองเบิ่งนะครับ เป็นจังใด
ที่แน่ๆกระปูมาแล้วไอ้วิน จักโตจักโต อู้ปลาคอกลาง พูน กระปูสองจากซุ่มนี้แต่ปลาคอกลาง
<laughs> อ่ะไปใส่
วันนี้มาสี่โมงแต่อยู่ป่าแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> สีมุงแรงว่ะ
สี่โมงแลงจ้ะ
กระปูก็ใสงาม คือเก่า
พอดีงามอยู่เนาะ
อ่ะลังนี้เป็นได้หนึ่งหนึ่ง
ใช่ มาเห็นน้องที่เขาอีกเงียบเนาะ
ปูก็บ่มีเลยบ่
ปูบ่ทันเห็น
มีหยังบ่
มันงัดขึ้นมาเลย มีแต่ปลาคอกังไงวิน กับปูบ่มีพ่อตัวจ่าลังนี่
อ่ะ ตัวใหญ่บ่
โอ้ยปานใดใส่เลยเนาะ
อาศัยเลยหนึ่งหนึ่ง แดดก็อ่อนสิรับทิวเขาแล้วครับ เดินทางกลับบ้านนี่ไกลเติบเนาะ
จ้า
แต่ว่ายังอีกอยู่สี่หลังเนาะหนึ่งเนาะ
จ้า
อีกหลังหนึ่งครับ
ที่จะได้เนาะลังนี้ก็ได้ หลุนแห้งได้จ้ะ กระปูไอ้วินสองแล้วสองแล้ว สองแล้วน้องนึงเห็นปลากระดกเด็กดกเด็กอยู่ นั่น อุ้ย
โอ้ย
สี่
ปู
ห้าจ้าว่ามันสี่ห้า
ปูยักษ์ครับ
เฮ้ยคนไหน
ปูตาม ปูขนไป
ปะ โอ้เราไงถือผ่าตูคนน่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ น้องกูเกิลก็อยู่น้ำกับน้องกาวครับไม่ใหญ่เนาะวันนี้เนาะน้องหนึ่ง
เห็นจ้า
จะอยู่คำใดครับ แต่ว่าคันมืดแห้งก็แถวนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยครับ
น่ะ
โอ้ปูใส่งามๆอีกเลยครับ
จ้า
ลังเดียวหาโตครับตัวนี้ ใส่ถุงเนี่ยน้องหนึ่งบาทเด้อ
จ้า
จับใจ
โอ้โห
โอ้ระวังเด้อเบิ่งลักษณะเป็นสูแห้งได้ครับปูสนิทนี่
โอ้โห โอ้โหเกือบถือเกือบถือ
อยู่ว่างนี่สามหลังสุดท้ายนะครับป่านนี้ เป็นจึงได้หนึ่งหนึ่ง
ตัวหนึ่งเห็นกระปูตัวหนึ่งอยู่เห็นไม่กี่เต้ากับตัวหนึ่งนี่
<laughs>
มา เอากระปู กระปูตัวหนึ่งไม่ขี้เต่าตัวหนึ่งปลาคอกังสองตัว
อ่ะอาศัยเลยลังนี้
จ้า
นี่นี่ลังรองสุดท้ายนะครับ
แต่ว่าว่างเดียวกันนี่เนาะวินเนาะว่างไงเนาะ
แมน ว่างนี้ว่างใหญ่ครับคือมีดแต่ละหนึ่งหนึ่ง
มีอีหยังเนาะ มิดกีรีเลยวิน
แสดงว่าบ้างนี่ปลาเบิดขากแล้วนี่เพิ่นลุยขากหน่อยหนึ่ง
จ้ะไปไป
นี่หลังสุดท้ายนะครับ ใช้อยู่ข้อว่างพอดีตัวนี้นะครับ อ่ะลากขึ้นมาว่ามันลากอ้วนบัน มีหยังแหน่
อุ้ย อุ้ย
<laughs> มีหยังแหน่ละหนึ่งหนึ่ง
กระปูที่นั่นเนี่ยวินจักโตนี่ สามจ้ะพุ่นน่ะ
โอ้ยนะครับ
พุ่นน่ะ
มันนี่เป็นมือม่านปูนะหนึ่งหนึ่งเนาะ
จ้า อืม
ตัวนี้หน่อยหนึ่งก็ขัดปล่อยคือเก่านะครับ
แม่นจ้า
ขัดเอาแต่ใส่พอดีนะครับ
เมื่อวานเมื่อวานปลาละล้วน
หน่อย หน่อยแห้งไรคือตัวนั้นก็ปล่อยหนึ่งหนึ่งดูเพิ่น เห็นบ่
โอ้ดูเพิ่นกระคักแต่ได้นี่
ความหนีบเจ็บบ่
ปิช
นะครับลงน้ำไปเรียบร้อย เนี่ยนะครับสภาพห้วยสภาพห้องนะครับนี่ก็ทางกลับบ้านนะครับ มันนี้ก็ใส่ข้ามเขาไปลูกหนึ่งนะครับ โอ้ยมันนี้ย่างเมื่อยแห้งครับได้ปูได้ปลามันนี้คือสิกินแสบกินนัวแห้งเนาะครับผม ตอนนี้ก็เวลาจน สิบหกนาฬิกาสี่นาทีนะครับมันนี้ก็สิได้ พบพ้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านค่ำเติบนะครับ อดใจรอนะครับผมทางน้องหนึ่งนี่เป็นจังไดบ้านน้องหนึ่ง
เท่าเหียบๆเลย <laughs> แต่ก็ยังหมานคือเก่าจ้าคุณ
อืมนี่นะครับ
กระปูเขาก็ได้ถุงบักใหญ่เลยหน่อยวินเนาะ
มันไก่เป็นไงน้องหนึ่งกับปู
งามๆเลยจ้าตัวน้อยนึงก็ปล่อยลงน้ำเนาะจ้าเนาะ
นะครับ โลกกลัวเทิงบ่น้องหนึ่ง
ถึงน้องนึงมาถึงอยู่จากเก็บสองโลไปละ นี่ปลาเขาก็ได้โลประมาณโลหน่อยวินเนาะ
ประมาณโลหนึ่งนะครับบ่เกินตีครับ
แมนจ้า
ถ้าเกินตีนี่มีสองโลกว่าๆนะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินสมยางไก่นะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ากันยังหมานอยู่นะมื้อนี้เมื่อวานหมานปลามื้อนี้หมานกับปูถุงใหญ่ๆจ้า เอาแล้วเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับใบวิ่งกับพาพี่น้องลงหวยลงห้องหาปูหาปลาเนาะจ้ามื้อนี้หมานปูขนาดเลยจ้าแต่ว่าปลานี่ประมาณโลกว่าๆเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพอกันคลิปหน้าด้วยจ้า
อะไรนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับการขึ้นเขาลงเขานะครับ ลงหุบมื้อนี้ สองเขาสองหุบนะครับหาใส่ตุ่มนะครับผมในวันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ดีนะครับผม ก็ยังมีความหมายแหละครับมาตรฐานอยู่นะครับในช่วง น้ำเริ่มแห้งขอดคักแล้วนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกแรงกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการกด ติดตามนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการครับผมผิดพลาดประการใดตอบสาประท่านใจก็ขออภัยไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิปนะครับ จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีและบารมีและทรัพย์สินยิ่งยวดขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันมื้อใหม่ครับ ไปน้องเนืองเข้าบ้าน
ไปจ้ากลับบ้านจ้า
รอหมุนเข้าบ้านเข้าบ้านนี้